ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้ เราก็มาอยู่ที่ตำบลดาวเรืองนะครับเสียงอาจจะรบกวนมากนะเพราะว่าติดข้างถนนนะครับ วันนี้ผมก็พามาดู เป็นตึกนะครับ บริเวณนี้ก็ มีรถ ผ่านตลอดนะครับ ติดถนน สายเอเชียนะครับ ทางเข้า เรียกว่าทางไปตรงนี้ก็ไป ลพบุรีนะครับ ส่วนทางฝั่งนี้ก็เป็นไปสระบุรีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตึกสามชั้นครึ่งข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับอันนี้ก็เป็น เข้ามาข้างในก็เป็นชั้นแรกนะครับสำหรับพื้นที่ ของมีน้องหมาด้วย สำหรับพื้นที่ก็คือสิบสี่ตารางวานะครับตึกนี้เป็นตึกสามชั้นครึ่งนะครับ สามชั้นครึ่งอ่าน่ารักน่ารัก ครับ ก็อันนี้พื้นที่ภายในนะครับ เป็นห้องน้ำใต้บันไดนะครับ อันนี้ก็เก็บของได้นะครับ ข้างหลัง พื้นที่ข้างหลังนี้ก็คือสิบตารางวานะครับเป็นโฉนดที่สองนะครับ อันนี้เป็นภายในห้องครัวนะครับ รอบๆนะครับห้องครัว ครับเดี๋ยวพาไปดูชั้นที่สองนะขึ้นบันไดชั้นที่สองนะครับ บันไดตึกนี้ก็กว้างมากประมาณเมตรครึ่งนะครับ มีพื้นที่ครับ ประมาณสาม สามคูณสี่นะครับ พาไปดูชั้นที่สามนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณของ ขึ้นมาชั้นที่สามนะครับ พื้นที่ก็ใช้สอย กว้างขวางนะครับมีห้องน้ำในตัวนะครับ สำหรับชั้นที่สาม อันนี้ก็เป็นห้องน้ำชั้นที่สามนะครับ ขึ้นมาชั้นที่สามก็จะมีห้องเป็น ห้องนอนใหญ่นะครับ ขนาดห้องน่าจะประมาณสี่คูณสี่ครับห้องนี้ เอาดู วิว นี่ก็จะเป็นวิว วิวจากชั้นสามนะครับ ผมก็เสียงรถไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมีเท่าไหร่ไม่ได้ไม่ค่อยได้ยินนะครับ แต่ก็มีบ้างนะครับ ชั้นลอยหนึ่งชั้นนะครับเรียกว่า สามชั้นครึ่งนะครับ พื้นที่ใช้สอยก็เยอะนะครับ สิบสี่ตารางวา แต่สามชั้นครึ่ง นี่เป็นห้องนอนนะ เดี๋ยวพาขึ้นไปอีกชั้นนะครับคือดาดฟ้าขึ้นไปดูว่า วิวข้างบนเป็นยังไงบ้างครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะติดโรงงานนะครับเป็นโรงงานเหล็กนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นทิศตะวันตกนะฮะ ทิศตะวันตกก็ ไม่ค่อยร้อนนะสำหรับตึกนี้นะครับ ขึ้นไปดูข้างบนนะ นี่ก็เป็นชั้นลอยนะครับ เป็นดาดฟ้านะครับ ครับสำหรับตึกนี้นะครับก็ประมาณ ผมเรียกว่าสามชั้นครึ่งนะครับเป็นตึกสามชั้นครึ่ง สำหรับราคาตึกนะครับก็อยู่ที่สาม สามล้านนะครับ ติดถนนนะครับ ก็มาให้ดูทำเลนะครับว่าเหมาะกับการทำอะไรนะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็ทักมาที่เบอร์ได้นะครับหรือว่าติดต่อมาที่เบอร์โทรได้นะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆข้างบนนะครับดาดฟ้านะครับ ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ